แปรงสีฟันซิสเทมมา Soft and Slim ร่องเหงือกสะอาด ฟันก็แข็งแรง
โอ้ยตายแล้ว ตรงนี้น่ากลัว
ทำไมจ๊ะ
มีการค้าประเวณีค่ะ
ทำไมอ่ะ
ตกเขียว อุ้ยตายแล้ว ยังไม่พอค่ะ
อะไรอ่ะ
ยังมีโรคของผู้หญิงด้วยค่ะ
อะไรอ่ะ
ตกขาว
ตายตายละ
อะไรคะ
ต้องมีโชคแน่ๆเลย
ทำไมคะ
ส้มหล่น พ่อค้าของเราคนนี้นี่เอ้าก็ถือว่าใช้ได้เลย
อ่า ถูก
ดูเซมีความ คือถ้าเจอตามแบบบิ๊กบาร์เจอตามแบบมูนอะไรเงี้ยแล้วในช่วงที่มีแอลกอฮอล์อยู่ในตัวค่อนข้างมากแล้วเขาเดินผ่านไปเข้าห้องน้ำเลยนี่ก็จะเป็นลักษณะของคนที่จะสะกิดแบบ
อ่า ต้องจิกแล้ว
จะแบบสะกิดแล้วก็แบบ
อ่าอืม
มึงชื่ออะไรเนี่ยเอ๊ะไปคุยคุยเอาเองดีกว่าเออนะสวัสดีค่ะ
อ่าอ่าอ่า
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะอืม
สวัสดีค่ะ ไม่มองอย่างนั้น
แนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักหน่อย
<laughs>
ป๋อมแป๋มไงนี่หายไปอาทิตย์เดียวนี่คือจำไม่ได้แล้วเหรอ
เอ่อ
พ่อค้าอยากรู้จักพ่อค้าพี่ไหนรู้จักก่อน
เอาเอาเหรอ
ชื่อองค์ครับณัฐวัฒน์ปัญญานุครับผม
ชื่ออะไรนะคะ
องค์ฮะ
องค์
ใช่องค์การแบบออ่างงองูคอควายกำลัง
ชื่อคุณองค์
ชื่อคุณโองแล้วก็จะไปแนะนำให้คุณชาติรู้จักแล้วก็โองค่ะชาติแล้วก็อย่างนี้ก็เป็นการแนะนำ
ใช่ครับ
ใช่หรือเป็นเพื่อนกันก็ได้
ต่อๆกันไป
อ่า
อืม
องค์กับชาติ
องค์กชาติ
ใช
คน่นี้ชื่อชาติใช่ไหมคนนี้ชื่อ
อันนี้ชื่อ
จะ
องค์
ชาติอันนี้ชื่อ
จะชาติโอง
มาด้วยกันก็เลยเป็น
องค์
อ่าอ่า
องค์กับชาติ
องค์กาชาติ
อ๋อก็ได้เหมือนกันหลายอย่างเลย
นี่ ถัดสามารถทำได้หมด
ฮะ
เออ
ใช่
ผมกลับแล้วฮะคนนี้
ไม่อยากจีร้านของคุณ
อ่าอ่าเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
คุณองค์เหรอคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่
เสื้อผ้าเครื่องหนังกระเป๋าอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ ก็ถือว่าครบ
ค่ะ
อยากได้เสื้อผ้าใช่ไหมก็มาที่นี่เลย
ที่เดียวอยู่
ใช่อยากได้เครื่องหนังอยากได้กระเป๋าก็โอเบสิกเลยร้านนี้
เปลี่ยนใหม่ได้หมดแล้วก็เดินออกไปเลยสวยงามสง่า
อ๋อก็คือที่เดียวเสร็จ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็มาที่นี่เนี่ยนะเสร็จด้วย
เสร็จเลยใช่ไหม
ไม่ได้เอออีกคำถามหนึ่ง
อะไรคะ
ตรงนี้คือที่ไหนอย่างเมื่อกี้เมื่อกี้ดูดู
River City ครับ
ดู ดู YouTube มามา
River
ถึงแล้ว
River
City
เอาอยู่ในวาซิตี้เหรอ
City ใช่ครับ
อู้
อ๋อตาย
อุ้ยนี่
เสื้อผ้าก็จะเป็นจะเป็น
ละ
งานปัก
จะเป็นงานงานปักครับจะเป็นยีนลักษณะยีนอย่างนี้เลยงานแต่จะเป็นงานปัก
อืมอืมอืม
นี่ไม่ใช่ปักธรรมดานะ
อะไรคะ
ปักษาปักสี จริงๆ
<laughs> มันได้
เออถ้าเป็นเออเหรอ
ถูกต้องอืม
ครับ
ไปหลงไหลอะไรงานแบบเป็นคนชอบงานปักเหรอ
จริงๆตัวผมเองผมเป็นคนชอบงานศิลปะ
เป็นคนชอบศิลปะ
ใช่ ใช่งานศิลปะแล้วก็ตัวพี่ชายผมเองเขาก็เป็น
เออ
artist ด้วยแล้วก็เลยว่าเอ๊ะอยากทำเสื้อผ้าที่มันต่างจากคนอื่นหน่อยเราก็เลยทำตัวนี้ออกมา
ให้ไม่เหมือนคนอื่นทำไมไม่ลองทำเสื้อแบบมีสามแขนหรือแบบแล้วทำไมหุ่นนี้มาชี้นิ้วด่าเลยดิฉันก็เนี่ย อ่ะเราไปทีละอย่างดีกว่าเสื้อผ้า
ค่ะ
ได้
เอามาเน้นที่เสื้อผ้าก่อนไหม่
ใช
จริงๆพอหลังของผมมันจะมีจะมีหลายสินค้าครับจะมีเป็นเสื้อโปโล
เหรอ แล้วนี่คือใครอ่ะมีเบอร์เข้าไหมเนี่ย หรอก็
เย็บเก่งจังอยากเห็นช่างจังเลย
ทำไมอ่ะ
เย็บเย็บเย็บใช่ไหม
เย็บเก่ง
เย็บเหรอ
พี่
สีเข็มน่าจะดูแรง
ใช่กางเกงเราขาดเดี๋ยวช่วยเย็บเราหน่อยสิ
ใช่ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นสไตล์แบบแฟชั่นเหมือนเขาเรียกเป็นสไตล์อะไรอ่ะ
เอออย่างนี้เออเขาเรียกว่าเป็น High Street Fashion ครับ
High Street Fashion
เหรอ
ใช่ ครับ
ไม่รู้จัก High Street รู้จัก Sesame Street อันนี้เป็นแฟชั่นได้ไหมคะ
ไม่ได้สิ แบบเหมือนชุดเสื้อผ้าแบบ คิมที่คิมใส่เดินริมถนนนะ
อ่าคาร์เดเชียนเหรอ
จองอึน
แสดงว่าไม่มีตัวเดียวนะต้องมีหลายตัวเขาต้องใส่ตามๆกันหมดเลย
ไม่ได้ ใช่
คิมจองอึน
คิมแต่งตัวเหมือนคิมคาร์เดเชียนเออจองอึน แบบแบบลูกค้าชาวต่างชาติที่เขาเข้ามานี้
ครับ
ชาติไหนเยอะ
เออ
จริงๆเป็นจีนนะ
อืม
จีนกับฮ่องกงอะครับ
อืม
จีนฮ่องแต่ส่วนมากล่าสุดประมาณอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งไปคุยกับลูกค้าที่มาจากนิวยอร์ก
เออ
นิวยอร์กมาแต่ว่าเราก็ขนเสื้อผ้านี่แหละไปให้เขาดูเลย
เขามาจากนิวยอร์กเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
เขาชื่อคุณอ่าแจ็คซี่อะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้
เจสซี่เหรอ
เจสซี่สมมติ
แจ็คซี่ใช่
Hi I'm Jessie I'm from New York New York แต่ดำ
แป๊บนึงนะจะรู้จักกันนานขนาดนี้เลยเหรอก็จะรู้จักชื่อกันมันต้องนานขนาดเอ้าเอ้ยเอ้ย
New York New York แต่ดำ
สมมติว่าคุณเจสซี่นี่มาจากฮ่องกง
ครับ
เออ
I'm Jessie from Hong Kong We like Hong Kong We love Hong Kong It's the best for you โอ้โหแป๊บนึงนะ
ก็เห็นท่าทางเธออย่างก็รักจริง มันจะจริงจะจัง
ไอตัวนี้ฮะก็จะเป็นปักอันนี้เขาเรียกว่าปักวิธีการปักไหมฟูขึ้นมา
ไม่อะไรอะไรกูนะฮะ
อะไรนะคะ
ไหมไหมฟูครับ
อ๋อตายแล้วออกเสียงให้ถูกนะอันนี้ปักแบบมอยฟูเหรอคะ
มอย
มอยทำไมไม่ทริมทำไมคุณโอ่งไม่ทริมคะ
แล้วก็ เดี๋ยวนี้เขามีการไกลซอยแล้วนะคะ
ทำไมปล่อย ทำไมปล่อยหายมอยฟูคะ ใช้วีรองก็ได้ค่ะ
ใช่ก็ลง
จะได้ไม่โดนเอ่อเป็นแผลที่เนื้อหัวหนาวค่ะ ป้องกัน
แขวนเสื้อก่อนเสียราคาหมดแล้ว
เออเหรอจริงเออเหรอ
อันนี้ต้องซักเครื่องได้ไหม
อืม
ซักเครื่องปกติเลยครับ
จริงป่ะ
แต่เป็นเครื่องปิ้งเครื่องปิ้งขนมปังนะ
ใช่ เพราะว่าถ้าเราเราเราจะ
เอาใส่เครื่องได้ไหมเอาใส่เครื่องได้ไหมบอกได้ได้
อืมเครื่องอะไรครับ
บอกแบบเครื่องปิ้งขนมปัง
แล้วก็ใส่ลงไปอ้าวทำไมมันขาดกลับมาด่าทำไมมันขาด
ใช่ แล้วคนติงตอง
เพราะว่าถ้าถ้าเป็นปักคอมสังเกตง่ายถ้าเป็นปักคอมอ่ะปักคอมจะมากจะจะไม่สามารถไล่เป็นสีได้
โอ้ยแต่งตัวเหมือน
เฮ้ยเหมือนกันเลย
เหมือนกันไหมฮะ
ทำไมอ่ะ
เออ
เหมาะกันไหม
ไปเราไปข้างนอกกัน
ถามจริงเหมาะกันไหม
เหมาะกันเหมาะกันเหมาะอืมขอเชิญไปงานอัปมงคลสมรสแล้ว <laughs> คุณนิติและคุณองค์
คุณองค์ชื่อจริงว่าอะไรอ่ะ
ชื่อณัฐวัฒน์ครับ
ณัฐวัฒน์นิติวิเห็นการตัดตัดป้ายโฟมแล้ววะ
เข้ากันนะ
นามสกุลนามสกุลนามสกุล
ปัญญาโนฮะ
อะไรปัญญาโน
ปัญญาโนใช่
นิติปัญญาโนทำไมพรนิติปัญญาโนเหมือนเหมือนนามแล้วเป็นชันด้วยทำไมเหมือนฉายาพระเลยนะใช่เหมือนทานอาหารหลังเที่ยงแล้วต้องไปไปเรียนแจ้งกับทางทางกุฏิเจ้าอาวาสเลย
มีฉายาว่าอะไร พระนิติปัญญา
ไม่ได้สิไม่ต้องพระเจ้าอย่าเอามาแซวกันโอ้ยสมมติเราใส่แล้วก็สวยดี
ครับ
สวยดี
เหมือนกันเนาะ
ใช่
นะ
สำหรับคนรักงานละเอียดอะ
อืม
นึกออกไหม
ครับ
บางทีเราอาจจะอุ๊ยแพงจังเนี่ยเราแบบอุ๊ย วัตถุมันเป็นอันนี้ขนาดมันอันนี้อะไรเงี้ยบางครั้งเราอาจ
อืม
อืม
จะลืมในเรื่องของการให้ค่าราคาความคิดและความพิถีพิถันอ่ะเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณคุณองค์มาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นี่
ฝากร้านหน่อยเผื่อว่าใครอยากจะตามมาซื้อมาช้อปปิ้ง
ไงก็ฝากร้านนะครับเอ่อ HAUTE BASIQUE ครับอยู่ที่ River City นะครับมีทั้ง อ่ากระเป๋าหนังนะฮะ เป็นงานเกรดพรีเมียมนะครับแล้วก็ใครอยากสนใจเสื้อผ้าแฟชั่นเป็นงานปักนะฮะก็สามารถมาที่ร้านได้นี่เลยครับ
เรามี gift set จาก
ซิสเต็มมา
Systema มามอบให้ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แปรงสีฟัน Systema Soft and Slim ร่องเหงือกสะอาดฟันก็แข็งแรงค่ะ
จริงไม่กลัวไม่กลัวกลัวแต่คนไม่จริง จริงไม่กลัวกลัว